Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับพบกับผมกานต์ จิ๊กโก๋ตัวบทครับก็รอบก่อนเนี่ยผมเอาโพลนะครับของสถานีโทรทัศน์ช่องดังช่องหนึ่งเข้ามาลงนะครับก็ลงขำๆนั่นแหละครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำโพลคืออะไรครับเขาสำรวจว่าท่านพึงพอใจบุคคลใดในการแก้ปัญหาพระนอกรีตขีดลัทธิอุบาทก็จะมีตำรวจครับได้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เองไม่ค่อยพึงพอใจตำรวจในการจัดการพระนอกรีตและลัทธิอุบาทนะครับ หมอปลา เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำนักพุทธ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมรอบนั้นผมก็พิมพ์นะครับในเพจอธิบายให้ฟังว่า พระนอกรีตเนี่ยนะครับหรือลัทธิอุบาทเนี่ยบางทีไม่ได้อยู่ในอำนาจของเจ้าพนักงานตำรวจเนาะเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขามีอำนาจในการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดทางอาญาอะไรคือความผิดทางอาญาล่ะครับก็ต้องไปดูที่โทษเนาะซึ่งเมื่อก่อนผมท่องว่าประจกปอนก็คือย่อมาจากประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับและริบทรัพย์สินครับกฎหมายอะไรก็ตามที่มีโทษหนึ่งในห้าประการนี้คือกฎหมายอาญาซึ่งเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยเขามีอำนาจอ่าแต่ถ้าไม่มีอย่างเงี้ยนะครับไม่มีโทษหนึ่งในห้าประการเนี่ยไม่ใช่กฎหมายอาญาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่มีอำนาจเช่นนะครับพระนอกรีตที่คุณบอกที่เอาคุณเอาไปทำโพเนี่ยนะครับพระกินเหล้าอย่างเงี้ยพระมีอะไรกับสีกาอย่างเงี้ยนะครับพระตุ๋ยตูดกันเองนะครับหรือแม้กระทั่งที่คุณบอกว่าลัทธิอุบาทที่คุณทำโพเนี่ยอ่าว่ากินขี้กินเยี่ยวอะไรก็ตามถ้าไม่ได้เป็นความผิดทางอาญาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีอำนาจไงมันไม่มีโทษทางอาญาครับไม่มีโทษประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับและริบทรัพย์สินหนึ่งในห้าประการนี้ตำรวจไม่มีอำนาจแต่คุณกลับเอาเขามาทำโพนะทั้งที่มันเป็นเรื่องของวินัยทางสงฆ์ไงตำรวจเขาไม่มีอำนาจนะครับแต่คราวนี้ครับต่อไปมันอาจจะไม่ใช่แล้วมันอาจจะกลายเป็นหน้าที่ตำรวจแล้วเพราะอะไรครับเราลองไปดูกันครับ
ค่ะ
อันเนื่องมาจากกรณีพี่เข้าใจว่าอดีตพระกาโตะก็ดี ประเด็นเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมากมายเนี่ยนะฮะก็ทำให้เมื่อวานนี้ในนามของกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปวัฒนธรรมวุฒิสภา ท่านแถลงถึงข้อเสนอ จะจัดการกับพระนอกรีตแล้วก็โยงใยไปถึงหมอปลาเนี่ยน้องไร
ค่ะ
บอกว่าหมอปลาไปจัดการกับพระนอกรีตโดยที่สังคมไม่มั่นใจมหาเถรสมาคมในการจัดการกับพระเฉาที่มีอยู่ดาษดื่น
กรรมาธิการศาสนาจึงเห็นว่าควรจะต้องแก้พรบคณะสงฆ์ค่ะให้มันเข้มแข็งเด็ดขาดโทษรุนแรงให้พระที่ทำผิดเนี่ยเกรงกลัว
ก็คือผมสรุปให้ฟังแล้วกันว่าจากเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นมามากมายเนี่ยนะครับคณะกรรมาธิการศาสนาเนี่ยนะครับเขามีแนวคิดจะเสนอข้อกฎหมายเพื่อแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะครับกรณีที่พระสงฆ์กระทำความผิดเช่นอวดอุตริมนุสธรรมนะครับอ้างตนว่ามีขี้มีเยี่ยวนะครับเป็นพระธาตุลักษณะเนี่ย
มีคือคุณวันชัยใช้คำว่ามีเยี่ยวมีขี้เป็นพระธาตุ
ก็จะมีโทษจำคุกหรือพระเนี่ยที่ไปเสพเมถุนเสพสังวาสอะไรลักษณะเนี่ยนะครับก็จะมีโทษจำคุกรวมถึง พระที่แบบว่าโดนสึกออกไปแล้วแล้วก็ปกปิดนะครับข้อมูลอันเป็นเท็จต่อพระอุปัชฌาย์หรือไม่บอกให้แจ้งลักษณะเนี้ยนะครับแล้วก็พระอุปัชฌาย์ไม่รู้ก็บวชให้ก็จะมีโทษจำคุกลักษณะนี้แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้เรื่องข้อกฎหมายพวกนี้ต้องศึกษาให้ดีและรีบไม่ได้นะครับและการตีความเนี่ยนะครับต้องตีความลงไปตามตัวบทให้ได้อย่าใส่เข้าไปแค่คร่าวๆแล้วก็ให้ไปตีความขยายกันเอาเองมันจะมีปัญหาในเรื่องของการตีความแล้วก็จะเป็นเครื่องมือทางการเมืองของคณะสงฆ์ได้ในอนาคต ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น นะครับ อันนี้ผมอ่านจาก ข่าวช่องสามเลยนะผมเอามาจากข่าวช่องสามนะเขาบอกว่ากรณีในการเสนอนะลักษณะเช่นกรณีที่พระสงฆ์อวดอุตริมนุสธรรมว่าตนเองเป็นผู้วิเศษบรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์มีเยี่ยวมีขี้เป็นพระธาตุทำให้คนหลงเชื่อเกิดความเสียหาย
มีคือคุณวันชัยใช้คำว่ามีเยี่ยวมีขี้เป็นพระธาตุ
ต้องลงโทษจำคุก หนึ่งถึงห้า ปีอ่ะตัวเนี้ยถ้าเขียนลงไปไม่ชัดเจนเนี่ยใช้คำว่ามีเยี่ยวมีขี้เป็นพระธาตุเนี่ยอ่าแล้วสมมุติว่า ผมไม่อ้างอ่ะผมไม่ได้มีเยี่ยวมีขี้เป็นพระธาตุแต่ผมขัดขี้ไคลออกมาแล้วมาขายนี่คือพระธาตุอย่างเงี้ย อ่าผิดไหมไม่ผิดอีกเพราะว่าอะไรกฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งครัดเห็นไหมดังนั้นการการที่จะออกกฎหมายเนี่ยมันจะต้องดูบริบทให้ดีนะต้องศึกษาดีรีบไม่ได้เลยนะหรือแม้กระทั่งเนี่ยกฎหมายตัวนี้เขาบอกพระสงฆ์ใดเห็นไหม แสดงว่าถ้าพระสงฆ์ไม่พูดแต่ลูกศิษย์เนี่ยไปหากินแล้วไปอ้างพระธาตุนะครับจากขี้จากเยี่ยวอ่ะไอคนที่ไปอ้างไม่มีความผิดครับทั้งที่ไปทำให้พระเกจิเขาเสื่อมเสียโดยที่พระเกจิเขาไม่พูดเห็นไหมนะครับอ่าต้องศึกษาให้ดีนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยในการออกกฎหมายนะครับรวมถึงการอวดอุตริมนุสธรรม อันนี้ปัญหาใหญ่เลย คุณต้องมีคำนิยามการตีความเลยว่าอะไรคือการอวดอุตริมนุสธรรม อ่าถ้าอวดอุตริแบบว่าตนเองบรรลุแบบว่าเป็นพระอรหันต์แล้วมีเขี้ยวเยี่ยวมีขี้เป็นพระธาตุอย่างเงี้ยชัดเจนแต่ถ้า แต่ถ้าใช้คำว่าอวดอุตริเฉยๆอย่างเงี้ย อ่าอวดอุตริเฉยๆอย่างเงี้ย อะไรคือการอวดอุตริอ่ะอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าออกมาไม่ชัดเจนคำนิยามของข้อกฎหมายไม่ชัดเจนแล้วปล่อยให้ไปตีความกันเองเนี่ยพระไปเจิมรถพระไปเจิมบ้านอย่างเงี้ยเจิมเพื่อให้แบบค้าขายรุ่งเรืองเนี่ยเออวัดนี้ออกป้ายมาอ่าบ้านนี้อยู่แล้วรวยนี่เป็นการอวดอุตริมนุสธรรมไหมเออก็บอกว่าป้ายนี้เอาไปแขวนแสดงว่าบ้านนี้ต้องรวยแสดงว่ามีพลังอำนาจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการอวดอุตริไหมอ่าหรือแม้กระทั่งอย่างบางวัดเนี่ยเห็นไหมที่ไป บูชาท้าวเวสสุวรรณปลุกเสกให้เนี่ยอ่าอย่างเงี้ยถ้าออกกฎหมายไม่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยเช่นพระพิฆเนศอะไรก็มีการบูชาประจำปีซึ่งมีเยอะในประเทศไทยมีเยอะอย่างเงี้ยถือเป็นการอวดอุตริไหมอ่ารวมถึงพระที่ไปนั่งร่วมพิธีพุทธาภิเษกแสดงว่าโอ้คุณสามารถที่จะปลุกเสกเหรียญขึ้นมาทำให้มีพลังอำนาจเนาะอย่างเงี้ยเป็นการอวดอุตริไหมคือถ้าตีความไม่ชัดเจนนะครับกฎหมายเนี่ยนะครับแล้วก็ตีความได้คลุมเครือเอากฎหมายออกมาคลุมเครือเนี่ยแทนที่คุณจะช่วยคณะสงฆ์นะครับศาสนาในประเทศไทยจะเป็นการทำร้ายศาสนา จนแทบแบบว่า พระในประเทศไทยแทบไม่มีเลยเห็นว่ามันมีปัญหานะครับดังนั้นมันต้องช้าๆนะ ออกกฎหมายมันต้องรัดกุมเลยนะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องศาสนาของประเทศไทยอ่ะต่อมานะครับ อย่างกรณีของที่เขาลงนะช่องสามเหมือนกันนะครับลงแต่เขาแค่เกริ่นคร่าวๆอ่ะตัวอย่างเช่น เสพเมถุนและผู้ที่ร่วมเสพเนี่ยต้อง ถูกลงโทษ หนึ่งถึงสิบ ปีอย่างเงี้ยถ้าใช้คำว่าพระที่เสพเมถุนกับผู้หญิงที่ร่วมเสพเนี่ยแสดงว่าบุคคลที่จะต้องรับผิดทางอาญาตรงนี้นะครับก็คือหนึ่งพระใช่ไหมที่เสพเมถุนใช่ไหมกับผู้หญิงอ่าที่ไปมีอะไรกับพระใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมาถ้าใช้คำนี้ พระจะไม่เสพเมถุนกับผู้หญิงแต่อาจจะไปตุ๋ยพระด้วยกันหรืออาจจะไปตุ๋ยผู้ชายเพราะกฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งครัดครับพระที่ไปเสพเมถุนกับผู้หญิงอ้าวงั้นฉันเสพกับผู้ชายก็ไม่เป็นความผิดเรื่องเนี้ยต้องดูให้ดีต้องศึกษาแบบรอบด้านเลยนะครับไม่งั้นมันเกิดปัญหาและที่สำคัญครับ ถ้าจะออกแล้วนะครับวงเล็บผมเห็นด้วยนะแต่สมควรจะกำหนดหน่วยงานผู้รับผิดชอบให้ดีว่าใครมีอำนาจไม่ใช่ว่าเขาต้องทำงานคนเดียวนะเช่นว่ากำหนดว่าเป็นสำนักพุทธไม่ใช่สำนักพุทธต้องทำงานคนเดียวนะแต่เขาต้องกำหนดเจ้าภาพขึ้นมาไม่ใช่ออกมาลอยๆให้มันเป็นกฎหมายที่มีโทษอาญาไม่งั้นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเนี่ยซึ่งเขาอาจจะไม่มีมีความรู้เรื่องสงฆ์โดยเฉพาะ ก็จะกลายเป็นปัญหาเลยอ่ามันต้องกำหนดหน่วยงานขึ้นมาที่รับผิดชอบโดยชัดเจนถามว่าทำไมต้องกำหนด หน่วยงานรับผิดชอบหรือแม่งานอ่ะอืมเจ้าภาพโดยชัดเจนเนี่ยคุณลองไปดูพรบลิขสิทธิ์ตอนแรกที่ไม่ได้กำหนดใครเป็นแม่งานหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีนักบินใช่ไหมบินเอาข้อกฎหมายนู่นนี่นะครับมาทำให้เกิดปัญหาแล้วก็เดือดร้อนกับประชาชนดังนั้นในกรณีของสงฆ์เนี่ยละเอียดอ่อนนะครับดังนั้นถ้ากฎหมายออกมาซึ่งวงเล็บว่าผมเห็นด้วยคุณควรกำหนดนะครับควรกำหนดแม่งานหรือเจ้าภาพให้ดีว่าใครเป็นแม่งานแต่เขาก็ยังมีอำนาจในการประสานฝ่ายปกครองหรือตำรวจในการดำเนินการเพราะเขาไม่มีกำลังแต่ต้องมีแม่งานก่อนอย่าให้เรื่องพวกนี้ไปตกอยู่ที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเขารับ เกือบทุกพรบมันก็จะมีปัญหาอีกครับว่าเขารับไม่ไหวเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าก็เหมือนคลิปตอนแรกอีกว่าเอ่อพึงพอใจหน่วยงานใดในกรณีของพระนอกรีตใช่ไหมเขาไม่มีอำนาจอ่ะเอ่อแต่พอกำหนดอำนาจแล้วเนี่ยสมควรกำหนดแม่งานให้ด้วยนะครับว่าใครเป็นเจ้าภาพใครเป็นแม่งานในการประสานให้ผ่านเขาก่อนก่อนที่จะดำเนินคดีทางอาญาครับครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังผมกานต์ จิ๊กโก๋ตัวบทครับสวัสดีครับ
สนับสนุนการเดินทางโดยรองเท้าทีแทนดี้รองเท้าแบรนด์เนมลิขสิทธิ์แท้จากเกาหลีทนทานใส่และเท่ใส่และแซ่บถ้าไม่แซ่บอย่างที่โปรโมทขอให้พระลงโทษอย่างหนักนะจ๊ะ